วิธี ตัดรองทรงต่ำไถขาวนวลกลืนนะ เราจะขึ้นทรง ด้วยหวี หรือว่าลองฟันก่อนก็ได้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้อะไรครับ เราใช้
ศูนย์จุดห้า
ฟันศูนย์
อ๋อศูนย์
เปิดเครื่อง ไถนิดเดียวเลยไถขึ้นมานิดเดียว ฟันศูนย์นะ นิดเดียว
อ๋อนั่น
เห็นไหมไถให้มันให้มันให้มัน ให้มันมีตีนขาวนิดเดียวเนี่ยหรือจะตะแคงอย่างนี้ก็ได้
ครับ
นิดเดียวนะนิดเดียว ทำแบบนี้รอบหัวเลย แล้วก็ ใช้มุมปัตเตอร์ด้านไหน
ด้านขวา
ขวานิดเดียวไถขึ้นมาแค่นี้ โอกาสพลาดมีสูงนะไถแบบนี้ ไถอย่างนี้เดียว นิดเดียว นิดเดียว ขาวนิดเดียว ไปรอบหัวเลยนิดเดียว เดียว น้อยไปแล้วก็น้อยเกินหรือประมาณนี้ ขึ้นมาประมาณนี้ โอเคไหม
ครับ
โอ้เดี๋ยวให้มันสูง อ่ะ ไปเอากันขอบตัวเล็กมาไป วิธีตั้งสันเขา นิดเดียว จำได้ไหม
ครับ
ไปค่อยทำไป ดี เฮ้ยมันสูงไป โอ้ย สูงไปมันสูงไปแค่นี้ หน้างานจริงก็ภาพโผล่ลงนะ
ครับ
อืมแล้วก็ตะแคง ไถ โอเคไหม
อืมครับ ล็อกหัว
อ๋อทีนี้เราจะทำนวลเอาเอาตัวใหญ่มา ตอนตัวเล็กดิ ทีนี้เราจะลบเส้นก็ถอยคันโยกมาครึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ถอยไล่มัน คืน นิดเดียวไปขึ้นมานี่ แล้วก็ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวา ตะแคง ตะแคง เขี่ยให้มันจาง ตรงนี้ อ่ะค่อยๆ แทง นี่ก็บิดใช้มุมด้านขวาแทง เอาแปรงมาปัด ปัดเลย เอาตัวนี้เป็น ศูนย์จุดห้า ตัวนี้ถอยคันโยกสุด สุดเลย เออถอยสุดแล้วก็ไล่นวล มันจะมีขาวมีนวลแล้วก็เกลี่ยๆไล่ๆไป กำลังสอนนักเรียนช่างเย่
แล้วริมฝั่งนู้นไม่ต้องไถออก
ไถเดี๋ยวใจเย็น นะไล่เห็นมันเห็นมันเห็นมันดำๆนี่ไล่
ครับ
ทำนวลนะขาวนวลคืนนะ โอเคไหม
เฟดอืม
ค่อยๆตะแคงให้หมุนนี้ โอเคไหม
ครับ อันนี้คือคล้ายๆแบบหลบมุมมันใช่ไหมแบบว่า
เรา
ตะแคงตะแคงเพื่อหลบมุม
ตวัดตวัดใช่ แต่กรอบทรงคือเท่าเดิมกรอบทรงไม่ได้หายไปไหนนะ
อ๋อครับ
เข้าใจไหม เราทำแค่ขาวนวลเฉย
ครับ
เอาเตะเป็นฟันศูนย์นี่ทีนี้ เราจะลบเส้นแล้วทีนี้เส้นที่เราที่เราขึ้นไว้อะ ฟันศูนย์แล้วก็สะกิดสะกิดใช้มุม ตอนนี้ด้านไหนตอบ
ด้านซ้าย
ไว้เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันจางๆให้มัน ให้มันอะไร
ให้มันกลืนกันอืม
แทง ใช่เก่งมากให้มันกลืนๆเอาเราทำนี้ทำเพราะว่าทำมัน แทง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 เงี้ย
ครับ อ๋อ แล้วเขาจะไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ย
มันก็เราทำเบาๆดิ หัวหุ่นที่ไหนมันมีชีวิต เราทำเบาๆอ่ะ แล้วก็แทงใช้มุมด้านซ้าย เกลี่ยๆขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม แปรงปัดเอาดิ
อืม
เห็นไหม มีขาว มีนวลมีกลืนเห็นไหมก็ยังเป็นรองทรงต่ำอยู่ไง ใช่ไหมครับ
ก็คืออันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ใช่
ใช่ลูกค้าจะสั่งตัด
บางคนก็อยากจะนวลเกินบางคนก็อยากจะก็แค่แบบ
ใช่ ขาวขาวนวลกลืน
ธรรมดา อ๋อ
ที่ก็เขาเรียกว่า low fade ถ้าเป็นมีดโกนมาขูดออกถ้าเอาเครื่องโกนหนวดมา ไถออกก็คือ low fade อะไรโอเคไหม ที่เหลือลองทำเองดิ
ครับ
ทำจำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ก็เดี๋ยว
ฟันศูนย์ใช่ไหม
ลบขอบก่อนครับ ลบขอบนิดหน่อย
ทำไป เออเดี๋ยวดีทำไป นี่ก็เป็นนักเรียนช่างเย่เชียงใหม่นะ กำลังฝึกตัดตัดผม ลองทรงต่ำ ขาวนวลกลืนนะ หรือว่า low fade นั่นเองเอาแบบง่ายๆโบราณโบราณนะ หรือตะแคงหน้างานจริงก็ตะแคงอย่างนี้แหละ ตะแคงอย่างนี้ ช่างใหญ่เพชรมหาชนนะรับสอนตัดผมชายผมหญิงตัวต่อตัวนะ สอบถามรายละเอียดเข้ามา ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะครับอยู่สะพานใหม่นะ พหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ โอเค ตัวเล็กมาทีนี้ตัวเล็กมาตัด ทำได้เหมือนกัน ลองไปคิดเองดิมันทำได้ไหม ดูตัวอย่างตั้ง ทำยังไง น่ะดี นั่นแหละ ดีเยี่ยม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนาะพอแล้ว เอาทีนี้เอาตัวใหญ่มาเอาตัวใหญ่มา
ศูนย์จุดห้า ใส่ศูนย์จุดห้าไหมครับเรา
เราไม่มี ศูนย์จุดห้า นะวันนี้
อ๋อไม่ใส่อ๋อ
เราจะลบเส้นใช่ไหมถอยมาครึ่งหนึ่ง
ถอยครึ่งหนึ่ง
ถอยครึ่งหนึ่งเป็น ศูนย์จุดสอง
อ๋อเพื่อ
แล้วก็ ตวัดตวัดทำให้เส้นมันจาง
เชื่อม เชื่อม
ทำให้เส้นมันจางทำไป ล้นมาที่มุมด้านซ้ายใช่ไหม
ครับ
แทงเข้าไปอย่างเงี้ยเกี่ยเอา เดี๋ยวสูงนะ ครึ่งเดียวครึ่งใบมีดครึ่งใบมีด
อืม
แทงแทงเข้าไป ศูนย์จุดสองคำนวณใช่ไหมเนี่ย
จุดสอง
ใช่ไหมครับ
ศูนย์จุดสองครับ
คำนวณ แล้วก็ใช้มุมด้านไหน
ด้านขวา
อืมคำนวณ นั่นแหละ พอ ถอยเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วตวัดขึ้นไป ดำๆอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
แทงไปตะแคงไปไป ตะแคงไป นั่นแหละ ดี นั่นแหละ มันยังมีเส้นอยู่ถูกไหมเนี่ย ฟันศูนย์ ยกขึ้นเออ ตวัดขึ้นเนี่ย แทง จางไหม
จางลง
ค่อยๆทำ เนี่ยก็อย่าขยี้บ่จะขยี้ซ้ำเยอะก็รีบไปมันนวลก็พอ ไม่ขยี้มันจนขาวจนแหว่งไปหมดอีก แทนที่มันจะสวยมันเขาเรียกว่าเลยป้ายภาษาวัยรุ่นเลยป้าย ไม่สวยนะทีนี้ พอไหมเข้าใจไหม
ครับ
ใช้มุมมัน ใช้มุมมันเกี่ยว ไล่มันคือจะจะขยี้สูงขยี้สูงต่ำต่ำต่ำ นั่นแหละ เอาแปรงมาปัดดู เข้าใจนะ
ครับ
วิธีทำขาวนวลคืน วิธีการลบเส้น วิธีการลบเส้น ง่ายๆ ผลงานช่างเย่เชียงใหม่ ขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะสู้ๆ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย จากหมู่บ้านหนองเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับช่างเย่เชียงใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็ใช้ ศูนย์จุดห้า เออนั่นแหละ เดี๋ยวแค่แค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม ช่วยช่วยมันให้มันคืนคืนกันหน่อย นั่นแหละแต่อย่าไปยุ่งกับกรอบทรง นั่นแหละ ตอนนี้มุมนี้มุมนี้ใช้มุมนี้ ใช่ไหมเกียร์มันนะ เป็นมุมด้านซ้าย ใช้มุมด้านไหนด้านขวาหน้างานจริงต้องพับหูไปข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
เออ นั่นแหละวางไม้มีดมันถูกหลักเดียวกับ รองทรงต่ำที่เราเรียน หัวจริงเมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมวางต้องให้เป็นธรรมชาติถูกไหม ต้องตัดให้มันอะไรมีขาวมีนวลมีคืนแบบไร้ข้อต่อ
อืม
โอเคไหม
ครับ
ไร้ข้อต่อ เห็นไหมก็ค่อยๆทำไป ข้างล่างนี่ก็ตวัดถึงก็ได้ ซ้อมตวัดด้วย จับซ้อมตวัดเออนั่นแหละต่ำๆ ทำไล่มันนวลเออ ดี ดี ทุกอย่างต่ำหมดนะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นความทุยกรอบทรง การขาวขาวก็ยังต้องต่ำๆถูกไหมดีแล้วก็ใช้แปรงปัดเศษผมด้วย ตัดไปด้วยปัดกวาดไปด้วยเพราะมันเป็นการไล่เศษนะ การไล่เศษ นั่นแหละ ดี ดีดีดี ทำไปทำไป นั่นแหละดี เอาพอพอพอ เอาเราเอาปัตเตอร์เลียนตัวเล็กมาดิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มันก็มาตวัดเห็นไหมให้มันให้มัน ตวัดให้มันจางๆแต่งไถออกให้หมด ด้านหลังหมุนหมุนนี่หมุนมา พอหมุนลง อย่างนี้ ได้ยินเสียงไหม
ครับ
ได้ยินเสียงไหม
ครับ
ใช้มือซ้ายตวัดขึ้น ตรงนี้มันดำไหมเนี่ย
ครับ
ใช้มือขวา ทำลุย นิดเดียวนิดเดียวเข้าครึ่งเดียว
ครับ
ใบมีดเอาด้านขวาก็เข้าขวาเข้านิดเดียวเนี่ย
อืม
ได้ยินไหม
ครับ
จะใช้ซ้ายก็ซ้ายนิดเดียวครึ่งเดียว
อืม
เออนั่นแหละดี นั่นแหละ เดี๋ยวเอาทำไป